สวัสดีครับ คนถูกหวยมาแล้วครับ วันนี้ก็จะมาบอกหวยเหมือนเดิมนะครับ แต่หวยนี้ฝันเมื่อคืนนะครับ ก็นี่นะครับ เขาบอกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ ก็วันหน้าเจอกันใหม่ครับ แต่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ